ที่พอเวลาผมกัดเข้าไปเนี่ยมันเด้งสู้ลิ้นผมอะ ดีมาก
สวัสดีค่ะคุณทอมเมนูถัดไปนะคะ
อืม
แกมปัสเอลกาลิโอนะคะหรือเป็นกุ้งกระเทียมสไตล์สเปนนะคะ
อืมน่าทานดี
อันนี้เราก็จะเป็นกุ้งทะเลนะคะ
อืม
ที่คลุกมากับ olive oil เลยค่ะเดี๋ยวคุณทอมชิมนะคะ
อืม
ทานพร้อมปลาแก๊สได้เลยนะคะ
ฮะ อืม มา โอ้โห เมนูนี้ดี สัมผัสแรกนี่นะ ความเด้งความสดของกุ้ง ผมได้กลิ่นไอโอดีนจากเกลือในทะเลมหาสมุทรแอตแลนติก แสดงว่ากุ้งตัวนี้มันต้องว่ายทวนน้ำมาแน่ๆนะ มันถึงมี กล้ามเนื้อที่พอเวลาผมกัดเข้าไปเนี่ยมันเด้งสู้ลิ้นผมอะ ดีมาก อ่ะ ไม่ชิ้นดิ
ได้เลยค่ะคุณทอมเชิญค่ะ
เอาไป สิบเอ็ดเต็มสิบแล้วกันเมนูนี้ ตัดไป
ขอบคุณค่ะ